Witchery9999 สวัสดีค่ะ สำหรับคุณบางคู่ในตอนนี้นะคะ อาจอยู่ในช่วงห่างกันเพราะภาระหน้าที่หลาย ๆ อย่าง และการอยู่กับตัวเองเพื่อทำสิ่งที่ต้องโฟกัสนั้นเป็นภารกิจและเป้าหมายเพื่อให้คุณทั้งคู่สำเร็จ ขอให้คุณศรัทธาว่าความรักของคุณกำลังถูกปกป้องและถูกชี้ทางอยู่เงียบ ๆ นะคะ เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ จัดวางตัวคุณให้อยู่ในคลื่นความรู้สึกที่เป็นบวก โดยไม่ต้องตั้งคำถามใด ๆ ทุกอย่างจะถูกจัดเรียงอย่างลงตัวและสอดประสานอย่างเหมาะเจาะทั้งปัจจัยและเวลาในแบบที่ตาเนื้อและสมองของคุณเองไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดในตอนนี้ ข้อมูลหรือความรู้สิ่งที่คุณเคยได้รู้มาก่อนหน้านี้จะถูกทำงานเงียบๆเพื่อการตื่นรู้บางอย่าง การตื่นรู้นั้นเมื่อคุณทำสำเร็จคุณจะได้รับเซอร์ไพรส์จากจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องงานหรือความรักก็ตาม ในโหมดนี้คุณทั้งคู่จะต้องใช้ความคิด เหตุผล และข้อมูลอย่างเงียบๆ เพื่อสร้างบางอย่างและสู้เพื่อไปถึงเป้าหมาย และเชื่อเถอะค่ะว่าพลังงานของคุณทั้งคู่ในตอนนี้ยังไม่พร้อมจะมาใกล้กัน มันคือการห่างที่ดีสำหรับคุณทั้งสองคน และในความเป็นจริงแม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนห่างกัน แต่จิตวิญญาณของคุณเชื่อมโยงและระลึกถึงกันเสมอ ไม่ได้ไปไหน การกลับมาเจอกันอีกครั้งจะถูกนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อถึงเวลาค่ะ